เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอนะฮะ ฟังจากเสียงแล้วก็คือแบบเหนื่อยมากนะครับเป็นช่วงชีวิตที่เรียกว่าไม่ได้มรสุมชีวิตอะแต่คือแบบแม่งเหนื่อยฮะจะบอกว่าเดือนที่ผ่านมากับเดือนนี้เป็นเดือนที่ทำงานหนักหนักจริงนะทุกวันจริงๆแบบไม่มีวันหยุดเลยก่อนหน้านี้แบบยังมีแบบทำๆหยุดๆเล่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เดือนเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิงหาจนไปถึงอนาคตเนี่ยกันยาตุลาพี่หมออ่ะก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยแบบทุกวันจริงๆถ้าถามว่าทุกวันเนี่ยมันทำแค่ครึ่งวันไหมแค่ครึ่งเช้าไหมไม่ใช่นะฮะก็คือทำตั้งแต่แบบเช้าอ่ะเก้าโมงสิบโมงอย่างเงี้ยแล้วก็กว่าจะเลิกอย่างเงี้ยสองสามทุ่มถ้าเกิดบางทีมันแบบคนไข้ติดพันอย่างเงี้ยอาจจะต้องถึงสี่ทุ่มเลยนะครับถึงบ้านก็เนี่ยประมาณเนี้ยสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่คือกิจวัตรประจำวันทุกวันที่พี่หมอต้องทำนะแล้วในแต่ละวันกลับมาพี่หมอก็ต้องแบบมานั่งคิดคอนเทนต์นะฮะว่าเดี๋ยวจะทำอะไรต่อดีเหมือนเดิมครับพี่หมอลงคลิปมาทุกวันพุธกับวันเสาร์กลับไปย้อนดูนี่คือเฮ้ยเจ็ดปีแล้วเหรอเอาจริงๆคือถ้าเกิดไม่นับคลิปที่โดนแบบซ่อนหรือโดนลบไปเนี่ยก็น่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย คลิปแล้วเดินทางกันมานานมากถ้าเกิดใครเป็นแบบยุคแรกๆที่เคยอยู่กับพี่หมออ่ะโอ้โหตั้งแต่สมัยเล่นเกม Summoner War ใช่ป่ะจนกระทั่งแบบมาถึงเล่นเกมอื่นพวก Dead by Daylight Overwatch อะไรอย่างเงี้ยนะก็มาเป็นสายเกมแล้วก็เพิ่งมาแบบบูมบูมตอนช่วงที่แบบทำพวกรายการ live นะครับก็ได้เป็นพวกแบบรายการถกกระจูอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่เติบโตเร็วพอสมควรนะฮะแล้วก็เนี่ยก็ค่อยปรับมาเป็นสายวิชาการจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนะคนดูเราก็แก่หมดละไม่ใช่แก่หรอกก็คือจากเด็กอะถ้าเป็นช่วงมต้นดูพี่ช่วงนี้ก็คือเข้ามหาลัยละใครเป็นเด็กมหาลัยช่วงนี้ก็คือวัยทำงานทำงานหมดแล้วนะฮะทุกคนก็ต้องเติบโตพี่หมอก็ต้องเติบโตเหมือนกันนะฮะแล้วตอนนี้คือพี่หมอก็ทำธุรกิจนะครับก็คือเปิดคลินิกเป็นของตัวเองนะครับนี่ฮะตามที่เห็นไปที่ลงคลิปไปก่อนนั้นนี้เนาะก็คือซูซูคลินิกนะครับแล้วก็ร้านซูเฟ่นะครับคลินิกก็เปิดมาละสักประมาณครึ่งครึ่งเดือนได้นะครับก็โอเคได้ผลตอบรับเป็นที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับก็คนก็ค่อยๆทยอยมาแต่ว่าร้านคาเฟ่ก็เป็นอีกหนึ่ง challenge นะครับที่ต้องทำนั่นหมายความว่านอกจากพี่หมอตรวจแล้วพี่หมอต้องดูเรื่องคลินิกแล้วก็ต้องดูเรื่องของคาเฟ่ด้วยนะครับมีการประชุมมีการตามช่างมีการตามสถานที่ต้องมีดีลงานต่างมากมายก็ทำงานทั้งวันอ่ะก็เหนื่อยก็จริงๆคือพี่หมอว่าปล่อยคลิปมาสม่ำเสมอแทบไม่เคยหยุดปล่อยคลิปเลยตอนยกเว้นตอนช่วงที่เป็นซึมเศร้าแค่นั้นแหละช่วงนั้นคือแบบไม่ไหวละ ไม่ทำคลิปละแล้วคืออันนั้นคือแบบหายไปดื้อๆไม่มีการแถลงการอะไรด้วยก็คือแบบก็แค่อยากแบบอยากหยุดอยากเลิกอยากฉุดทุกอย่างอ่ะคือแบบแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะอยากตัดขาดก็เลยเลิกไปตอนนั้นแบบทีมงานก็แบบเวอร์กันพอสมควรนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็เลยจะเหมือนกับอ่ะมาบอกให้เตรียมตัวกันล่วงหน้าพี่หมออ่ะไม่ได้อยากเลิกนะเอาจริงยังไม่ได้อยากเลิกทำ YouTube ยังอยากทำอยู่แต่แค่รู้สึกว่าเรา manage ชีวิตตัวเองไม่ไหวเวลาเรามันแน่นเกินไป ในเดือนหน้านะครับเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะขอพักลงคลิปเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆแต่ว่าอาจจะมีโผล่มา live บ้างเป็นบางจังหวะถ้าเกิดว่าพอมีเวลานะครับพร้อมกับขอประกาศปิดซีซั่นนะครับปิดซีซั่นที่ทำอยู่วันนี้ทุกแนวคลิปปัจจุบันเนี่ยในสิ้นเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเราก็ขอเวลาหนึ่งเดือนในช่วงกันยารู้แหละว่าก็จะทำงานหนักอยู่แต่ขอไปทบทวนกับทีมงานนะครับขอไปปรับรูปแบบของช่องคลิปให้มันเหมาะสมกับอัลกอริทึม YouTube มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะดูไปถึงแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยให้แบบมันทันยุคทันสมัยยอมรับว่าของเราก็ค่อนข้างเก่าละคนดูเราก็เริ่มโตมาละถึงเวลาที่เราจะต้อง renovate ช่องใหม่แล้วก็เริ่มใหม่บวกกับว่าตอนนี้ก็คือเริ่มมีโครงการที่อยากจะทำน้องรุ่นใหม่นะครับมีน้องอุ๋ง gen ใหม่ละดูแววก็เหมือนที่เคยเกริ่นๆไปก่อนหน้านี้ลักษณะดูคล้ายน้องปิ่นน้องดูมีความสามารถน้องเก่งน้องน่ารักนะฮะเราก็ดูมีความมุ่งมั่นดีก็เลยรู้สึกว่าอยากจะส่งเสริมไม่รู้หรอกว่าน้องจะดังไม่ดังแต่ว่าเราก็อยากจะดันส่งเสริมแล้วเราก็อยากจะ reset ตัวเองใหม่เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละเลยจะแจ้งมาณที่นี้ว่าเหนื่อยเหนื่อยมากหนักจริงๆคือไฟหมดไหมยอมรับว่าหมดหมดจริงๆก็เป็นธรรมดานะครับคนเป็นยูทูบเบอร์หลายคนก็หมดไฟอยู่เหมือนกันแต่ถามว่ามอดหรือยังยังเหลือนิดนึงยังรู้สึกว่ายังพอ comeback กลับมาได้ยังพอเอาความรู้สึกตัวเองกลับมาทำคลิปต่อได้แต่ว่าอาจจะต้องขอชาร์จพลังนะครับขอเวลาไปคิดไปพักหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปมาทำช่องมาพี่หมอไม่เคยหยุดเลยเว้ยไม่เคยหยุดจริงๆไปดูได้ลงคลิปที่บอกว่าทุกวันพุธกับวันเสาร์เวลาห้าโมงเย็นกับตอนเที่ยงก็ลงมาสม่ำเสมอครับไม่ว่าน้องจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ก็หวังว่ากลับมางวดนี้ไม่รู้ว่าจะปังหรือจะแป๊กนะครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าสภาพตัวเองอะปัจจุบันเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับเจ็ดปีที่อยู่กันมาทั้งทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าน้องหนมนะครับน้องอั๋มน้องเนมนะปิ่นที่เข้ามาในช่วงยุคเจนหนึ่งนะครับตอนนี้น้องก็ออกไปเล่นซีรีส์ได้เดินตามความฝันของตัวเองแล้วแต่ว่าทุกคนเรายังนับแบบเป็นเป็นพี่น้องกันอยู่นะฮะถ้าเกิดเราย้อนอดีตไปนี้ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะฮะกับอั๋มก็อยู่กันมานานขอบคุณอั๋มที่ตัดคลิปมาให้เรื่อยๆนะครับเข้าขากันมากขึ้นเรื่อยๆรู้ใจว่าควรตัดอะไรไม่ควรตัดอะไรหลังๆก็คือพี่ก็ไว้ใจให้แบบปล่อยเลยนะครับแล้วก็น้องเนมน้องเนมก็คือเป็นแฟนของอั๋มเขาก็เคยทำงานร่วมกันนะครับเคยเป็นเอเจนซี่แล้วเคยแบบส่งงานดูแลให้พี่หมออยู่นะก็ขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณหนมกับฟ้าด้วยนะครับหนมก็เป็นคนตัดต่อที่อยู่กันมานานไม่ใช่แค่คนตัดต่อธรรมดาแต่ว่าอยู่หน้ากล้องด้วยนะครับทำให้ช่องพี่หมอมันมีสีสันมีอะไรกันมากนะฮะแต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาเราเจอกันน้อยลงหนมก็เติบโตไปในทางของขนมนะฮะแต่ว่าก็ยังวนเวียนอยู่แวดวงใกล้ๆกันเพราะว่าหนมก็ยังมีความสนใจเรื่องของ VTuber พี่หมอก็สนใจเรื่องของ VTuber เหมือนกันต่างคนต่างแบบเดินทางตาม passion ที่ตัวเองทำอยู่แต่ว่าหนมก็น่าตัดคลิปพี่อยู่นะเพียงแต่ว่าออกหน้ากล้องน้อยลงขอบคุณน้องฟ้าที่คอยดูแลเพจนะครับคอยตอบคำถามคอยอะไรให้แล้วก็คอยเป็นกราฟิกให้พี่หมอคือทำหน้าปกคลิปต่างๆ overlay ที่เป็นผ่านมาที่เห็นใน live หรืออะไรเงี้ยก็เป็นของน้องฟ้าทำให้ขอบคุณทีมงานกันหมดแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจขอพี่หมอไป reset ไปพักตัวเองสักแป๊บนะครับคือพี่หมอยอมรับเลยว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสองปีเนี่ยนะหนักมากอัดคลิปคนเดียวซะเกือบส่วนใหญ่เหนื่อยมากคือ ด้วยความที่แบบเนื้อหาวิชาการมันก็น่าเบื่ออยู่แล้วการอัดคลิปคนเดียวอะโอเคพี่หมอสามารถพูดให้แกเข้าใจได้ง่ายเว้ยแต่ว่ามันมีความ entertain มันสนุกไม่พอกระทั่งพี่หมอเองก็หลังๆก็ไม่ได้มีความสนุกกับการอัดคลิปพวกนี้พี่หมอยังคงชอบรูปแบบของซีซั่นหนึ่งก็คือการออกไปข้างนอกการออกไปเที่ยวการออกไปอยู่กับทีมงานไปถ่ายคลิปอะไรต่างๆพวกนี้พี่หมออยากจะเอาบรรยากาศนั้นกลับมานะครับก็เลยถึงมีความที่อยากจะปั้นน้องใหม่ขึ้นมาประมาณนี้หวังว่าในซีซั่นถัดไปอย่าเรียกว่าซีซั่นห้าเลยอยากเรียกว่ารีเมคดีกว่ารีเมคขอแบบรีรีแบบรีใหม่หมดไม่ได้ลบคลิปเก่านะแต่หมายความว่าขอรีตัวตนขอจัดการเคาะตัวเองใหม่แล้วดูว่าตัวเองอ่ะอยากไปแนวไหนแต่ใจของพี่คือโควิดเบาลงละอยากไปข้างนอกอยากกลับไปใช้ชีวิตตามสไตล์ของคน extrovert อ่ะเออคือพี่เป็น extrovert จ๋าๆเว้ยคือพี่ชอบออกไปตะลุยชอบออกไปเล่นถึงแม้เวลามันจะไม่ค่อยมีก็ตามแต่พี่พยายามจะหาแล้วก็ manage วันให้ได้นะครับถามว่าพี่จะปล่อยตัวเองในเมื่อไหร่จะมีเวลาพักเมื่อไหร่เพราะว่าเฮ้ยพี่หมอทำงานเจ็ดวันเลยเหรอเมื่อไหร่ที่พี่สามารถหารุ่นน้องหรือว่าหมอคนไหนอ่ะมาตรวจแทนพี่ได้เว้ยซึ่งหมายความว่าเขาต้องมาตรวจแทนคลินิกของพี่คลินิกของพี่พี่มีมาตรฐานค่อนข้างสูงอยู่เรียกว่าคนที่มาต้องทำได้เหมือนพี่ต้องคุยกับลูกค้าแนะนำคนไข้ดูแลทุกคนประดุจญาติได้เหมือนที่พี่เคยทำเว้ยพี่ต้องแบบไว้ใจมากพอที่จะปล่อยเขามาทำงานแทนพี่พี่ก็ยินดีที่จะจ้างเขามาอยู่ที่คลินิกพี่และพี่มั่นใจว่าถ้าเขาทำตามที่พี่เคยทำได้อะลูกค้ารักแน่นอนนะครับเขาจะเป็นหมอที่น่ารักคนหนึ่งแน่นอนพี่หมอเปิด train ครับ <laughs> สำหรับน้องหมอคนไหนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะฮะหรือมีเพื่อนเรียนหมอแล้วเขาคิดว่าอยากจะเข้ามาทางสายเสริมความงามหรืออะไรเงี้ยสามารถทักมาหาพี่หมอได้พี่หมอยินดีที่จะ train สอนให้ตัวต่อตัวสอนตามตำแหน่งที่แกอยากเรียนเลยพี่หมอฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยได้ทุกตำแหน่งโบท็อกได้ทุกตำแหน่งอยากเรียนตรงไหนแค่บอกเครื่องเลเซอร์ทำเป็นหมดพี่หมอทำเป็นหมดแล้วทางสายศัลยกรรมขอแค่บอกมาเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนเองค่าเรียนขอบอกเลยว่าถูกกว่าพวกแกไปเรียนคอร์สที่แบบเปิดเป็นคลาสใหญ่ๆอ่ะมั่นใจว่าเรียนถูกมากๆเดี๋ยวลองติดต่อหลังไมค์มาดูแล้วก็ลองถามราคาพี่ก่อนได้แล้วเดี๋ยวลองไปถามดูว่าที่แกไปเรียน take course ข้างนอกอ่ะเขาสอนกี่ตำแหน่งแล้วเขาคิดแกกี่บาทแต่ของพี่คือนอกจากสอนแล้วพี่ให้แกสามารถ consult สามารถโทรมาถามติดต่อพี่เวลามีอะไรไม่มั่นใจโทรมาถามพี่ได้เลยมีเคสอะไรรู้สึกกังวลหรือกลัวทักมาถามพี่จะดูแลพวกแกเองนะครับแต่ว่าพี่อยากได้ตัวตายตัวแทนมากบอกเลยตอนนี้อยากได้หมอสักคนหรือสองคนหรือสิบคนก็ได้มาเรียนกับพี่เถอะพี่จะถ่ายทอดวิชาให้เดี๋ยวพี่หางานให้ทำด้วยใครอยากจะเข้ามาวงการสายนี้น้องหมอติดต่อพี่มาเดี๋ยวดูแลให้เองยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับตลอดเจ็ดปีที่ support กันมาสัญญาว่าจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยไม่รู้ว่ากลับมางวดหน้าแม่ง YouTube จะตัดช่องเราแบบไม่เหลือคนดูเลยปะวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้ากลับมาก็อาจจะต้องอาศัยช่องเพื่อนๆอ่ะบอกว่าเออกูกลับมาแล้วนะมาหากูหน่อยเถอะเพื่อนๆยูทูบเบอร์ครับอย่าเพิ่งลืมพี่หมอนะกลับมางวดหน้าจะขอพังงาดเดี๋ยวจะไปหาทุกคนเลยสัญญารักมากๆถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ไว้เป็นกำลังใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามพี่หมอยังไงก็ได้ในทุกช่องทาง Twitter ไอ จี Facebook พี่หมออาจจะคงอยู่ตรงนั้นยังโพสต์รูปยังโพสต์อะไรตามชีวิตประจำวันอยู่แต่แค่ passion ในการทำคลิปตอนนี้มันไม่เหลือหมดแล้วหมดแล้วจริงๆขอชาร์จพลังแล้วสัญญาว่าจะรีบกลับมาตารางปล่อยคลิปจะเปลี่ยนเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูในช่วงเดือนตุลาขอพักกันยาหนึ่งเดือนแล้วกันนะฮะโอเคครับไว้เจอกันอีกครั้งในเดือนตุลาครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับทุกคน